คนดังการเมืองร่วมแห่ขบวน Pride Month พาเหรด สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ คนดังการเมืองหลายท่านนะคะ ร่วมแห่ขบวน Pride Month นะคะ เมื่อที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้ค่ะ Bangkok Pride Month Parade สองพันยี่สิบสอง ค่ะ วันนี้นะคะ PRvariety จะพามาทำความรู้จักความหลากหลายทางเพศที่เท่าเทียมคืออะไรค่ะ Pride Festival นะคะ คือการจัดกิจกรรมในเดือนมิถุนายนของทุกปีค่ะ ที่เกิดขึ้นจากผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ ถึงความภาคภูมิใจและความชอบในตัวตนที่แท้จริงค่ะ ซึ่งความภูมิใจที่เกิดขึ้นนั้นต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด โดยการดูถูก การใช้ความรุนแรง การเลือกปฏิบัติของสังคม ส่งผลทำให้เกิดความกดดันไปจนถึงการปิดบังตัวตนค่ะ เกิดจากเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คศหนึ่งเก้าหกเก้า ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกเข้าใน Stonewall Inn นะคะ ซึ่งเป็นบาร์เกย์ค่ะ ในหมู่บ้านกรีนิช มหานครนิวยอร์ก การจลาจลที่เกิดขึ้นนะคะ กลายเป็นตัวเร่งให้เกิดขบวนการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมทางเพศ และในปีต่อๆมานะคะ ในเดือนมิถุนาของทุกปีนะคะ จึงเกิดการเดินขบวนพาเหรดเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์จลาจลในครั้งนั้นค่ะ ไม่เพียงแค่ในสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ในประเทศอื่นๆทั่วโลกก็เช่นกันค่ะธงสีรุ้งที่สดใสและสวยงามออกแบบโดยกิลเบิร์ตเบเกอร์นะคะ นักเคลื่อนไหวทางสังคมได้ออกแบบธงสีรุ้งเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์สำหรับการเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ ซึ่งความหมายของแต่ละสีบนธงรุ้งนะคะ สีแดงหมายถึงชีวิต สีส้มหมายถึงการเยียวยา สีเหลืองหมายถึงพระอาทิตย์ สีเขียวหมายถึงธรรมชาติ สีฟ้าหรือสีครามหมายถึงศิลปะและการผสมผสานกลมกลืน สีม่วงหมายถึงจิตวิญญาณของ แอล จี บี ที คิว ค่ะ และเป็นที่น่าภูมิใจต่อสาธารณโลกนะคะ คนดังการเมืองร่วมแห่ขบวน Pride Month บ่งบอกได้ถึงความโอเพนในเรื่องของเพศที่เท่าเทียมในประเทศไทยมากขึ้นค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset